สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆคนเนาะจ้าทั้ง FC ใหม่ FC เก่าเนาะแอดก็ขอขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามเนาะจ้าที่มาให้กำลังใจแอดมินเนาะบ่ว่าแนวทางจะเข้าหรือจะหลุดก็ขอขอบพระคุณหลายๆเนาะจ้าที่มาให้กำลังใจตลอดเลยเนาะจ้าเนาะ แอดก็นำแนวทางฮานอยมัดรวม4นอยเนาะจ้าของวันที่ 14 เดือน 9 2564 มาแบ่งปันให้พี่ให้น้องได้รับชมเนาะจ้าก่อนที่จะไปรับชมแนวทางกับคำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด รับชมเพื่อความบันเทิง ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้า แนวทางกะมีเขามีหลุดเนาะจ้ากะ ปะปนกันไปเนาะจ้าพี่น้องจ้า เรากลับมาเบิ่งผลวันที่ 13 กันก่อนเนาะจ้าก่อนที่จะไปรับชมแนวทางวันที่ 14ฮานอยมัดรวม4นอย นอยเฉพาะกิจผลที่ออก 5 4 6 กับ 8 7เนาะจ้า5 4 6 4 6ก็มาในชุดกันเนาะจ้า46 ส่วน 87 87 เข้าตัวเด่นรูดวิ่ง แต่ตัวเจาะบ่มี 87เนาะจ้าก็หลุดไปเนาะ นอยพิเศษ 020 กับ 25บ่มีเนาะจ้ะมี90 80 20บ่มีเนาะจ้ะก็หลุดไปเนาะจ้า25ก็หลุดเนาะ นอยปกติ548กับ27 548 48ก็มาในเด่นรูดวิ่งอีกเนาะจ้ะเด่นรูดวิ่งเนาะ ส่วนตัวเจาะเนาะจ้ะบ่มี84ถ้ามี84ก็จะได้เป็นตัวกลับเนาะจ้ะพี่น้องจ้ากะหลุดไปเนาะ27 27กะบ่มีเนาะจ้ะหลุด นอย VIP 885 885 เข้าตัวเด่นรูดวิ่ง 8 อีกแล้วเนาะจ้ะพี่น้องจ้าตัวเจาะกับบ่มาอีกเนาะ หลุดไปเนาะจ้า98 98 มาตัวเด่นเนาะจ้ะ เด่นรูดวิ่งแอดก็บ่ได้จับให้เนาะ ก็บ่เข้าเนาะจ้ะพี่น้องจ้า90 92 91 94รอบหน้าแอดจะให้กับตัวเด่นเนาะจ้ะลืมเนาะจ้ะลืมจับให้เนาะจ้ะพี่น้องจ้าก็เข้าตัวเด่นรูดวิ่งเนาะ ส่วนตัวจอเฮาก็หลุดไปเนาะจ้า ก็ยินดีกับสายรูดวิ่งเนาะจ้าส่วนตัวเจาะก็มาในชุดกันของ46เนาะจ้า46ของน้อยเฉพาะกิจเนาะจ้าสายรูดวิ่งมาเต็มเนาะจ้า98รูดวิ่งเนาะ ถ้าพี่น้องท่านใดนำเก้าไปรูดเนาะจ้าจะได้น้อย VIP 98เนาะถ้านำ8ไปรูดมาน้อยเฉพาะกิจน้อยปกติเนาะจ้า VIP เนาะ VIP นี่มาบนล่างเลยเนาะจ้าเนาะ มาอยู่4เด้งเนาะจ้ะ4เด้งน้อยเฉพาะกิจ87น้อยปกติ48 VIP 8598เนาะจ้ะ ยินดีกับสายรูดวิ่งเนาะจ้ะก็ถือว่ามาเนาะเพราะว่าแอดก็เน้นรูดวิ่งเนาะจ้ะแต่ตัวจอเฮากับบ่เข้าเนาะจ้ะสำหรับสายจอก็พลาดไปเนาะจ้ะพี่น้องจ้าก็ขอโทษขออภัยเนาะจ้ะแนวทางก็มีเขามีรุดปะปนกันไปเนาะจ้ะเดี๋ยวเฮามาตามต่อของวันที่14เนาะ 14ตัวเจาะกับเขายากแน่กะเน้นเป็นรูดวิ่งเนาะจ้ะพี่น้องจ้า วันที่14เดือน9 2564ฮานอยมัดรวม4นอย แนวทางที่แอดให้ไปก็สามารถนำไปเป็นแนวทางได้ตั้งแต่รอบเฉพาะกินฮอด VIP เนาะจ้ะเนาะ มัดรวม4นอย ให้เด่นที่5 8รูดวิ่ง5 8รูดวิ่งส่วนตัวเจาะ50 54 57 55 80 81 87 88ส่วนชุดกันก็จะมี9มี7มี0มี6สามารถจับวินในนี้ได้เนาะจับวินในนี้จับคู่ในนี้ได้นำไปรูดไปวิ่งได้เนาะจ้ะชุดกันแอดก็ให้ไปเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งเนาะจ้ะเพื่อมีผู้มักผู้ชอบเนาะ ชุดกัน จับ3ตัวก็ได้2ตัวก็ได้เนาะจ้ะลองนำไปรูดไปวิ่งได้เนาะวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเนาะจ้าส่วนตัวเน้น80 88 55 54อีกคู่ให้58เนาะจ้ะ ตัวเด่นกับรูดวิ่งเนาะจับเป็นอีกคู่หนึ่งเนาะจ้ะ ลองวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบกะ วิเคราะห์พิจารณานำไปเป็นแนวทางได้เนาะให้58เนาะจ้ะในชุดกันเนาะ ชุดตัวเด่นรูดวิ่งนะจ้ะแอดกะจับให้อีกคู่หนึ่ง ลองวิเคราะห์เบิ่งจ้ามักชอบกะจดไว้แคปไว้2ตัวอย่าลืมไปกลับนะจ้าทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับ ก่อนที่สิออกไปก็ซอยเป็นกำลังใจให้แอดมินนำนะจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เนาะขอให้พ่อแม่พี่น้องมีโชคมีลาภที่สำคัญขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆคนนะจ้าร่ำๆรวยๆปังๆนะจ้าพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ